ครับ ช่วงฝั่งโน้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลครับผม ตอนนี้บริเวณรอบข้างๆสนามฟุตบอลสนามบอลเล่ครับผม ตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ ช่วยกันทำความสะอาดแล้วนะครับ ทีมงานของเราก็มีหลายร้อยคนครับผม ประมาณสามร้อยกว่าคนครับผม ช่วยกัน ประมาณสามร้อยคน วันนี้ วัน ที่สิบครับผมเดือนสิงหาก็เลย พากัน ทำความสะอาด แถวแถว น้ำประปาครับผม ก็อยู่ตรง ถังประปาครับผม ส่วนงบประมาณค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายก็ พี่รมไลแอนซาวเป็นคนจัดการครับผม ส่วน น้ำดื่ม พวกสปอนเซอร์อะไรก็ได้จากร้านของพี่ สองเมืองครับผมให้ความสนับสนุนครับผมเป็นสปอนเซอร์ให้ครับผม ร้านค้า อยู่ติดกับศาลาครับผม คือร้านค้าของพี่ สองเมืองครับผม ผู้ให้ความสนับสนุนทาง พวกน้ำดื่มครับผม มีหลายแบบหลายชนิดที่มอบให้กับพวกเราครับผม ขอขอบพระคุณ คุณพี่สองเมืองมากๆครับผม การที่เราพากันมาทำความสะอาดนี้ ก็ไม่มีใคร บอกให้เราทำนะครับ ด้วยจิตอาสาของพวกเราเองครับผม ด้วยจิตอาสาทีมงานของพี่รมไลท์แอนด์ซาวด์ครับผม ก็ดูแล้วมันอาจจะ ไม่สะอาดหูสะอาดตาครับผมก็เลย ก็เลยพากัน ตั้งใจมาร่วมกันพัฒนาครับผม ก็มีอยู่ประมาณสามคนครับผม เครื่องทำความสะอาดนี้คือไม่มีใครบังคับให้เราทำนะครับ ด้วยจิตอาสาของพวกเราเองครับ พากันตั้งใจ ร่วมใจกันมาทำความสะอาดครับผม เพราะอยากให้ หมู่บ้านของเราดู สะอาดหูสะอาดตามันจะได้ดูดีกว่านี้ครับผม ส่วนค่าน้ำมงน้ำมันก็คือ พี่รมไลอันซาวเป็นคน เป็นคน ออก งบประมาณซื้อครับผม คือเราไม่ได้เอางบประมาณมาจากไหนครับผม อันนี้เป็นงบประมาณส่วนตัวของพวกเราเองครับผม มันก็มีบางคน คิดมันก็มีบางคนถามอยู่ว่า ว่าพวกเราเอางบประมาณมาจากไหนมาซื้อพวก น้ำมงน้ำมันแบบนี้ครับผม เราก็ขอยืนยันอยู่ตรงนี้ว่างบประมาณทั้งหมดก็คือ พี่ดมไลท์แอนด์ซาวครับเจ้าของ ช่องขมาดสระกราวครับผม เป็นผู้ ออกงบประมาณซื้อค่า น้ำมันครับผม วันนี้ก็ ตัดตัดไปก็เครื่องก็พังครับผม ก็เลย ซ่อมเองครับผมคือไม่ได้เอาไป ให้ช่างที่ไหนซ่อมครับผม พอซ่อมเสร็จเราก็เลยพากัน มา ตัดต่ออีกรอบหนึ่งครับผม ครับผมคือ พวกเราก็ทำมา ประมาณสองวันกับวันนี้ครับผม วันนี้เป็น วันที่สองครับผม ส่วน วันก่อนก็พัฒนา ตรงทางครับผม คือทีมงานของเราพัฒนาตรงทางครับผม ตรงหน้าบ้านครับผม วันนี้ก็เลย เปลี่ยนแปลงมาทางศาลาครับผม เพราะดูแล้วมันผิดหูผิดตายังไงก็ไม่รู้ครับผม วันนี้ก็เลยพากันมาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนครับผม แล้วก็ ก็ยังไม่ยังไม่เสร็จครับผมก็เลยกะว่าพรุ่งนี้จะ พรุ่งนี้จะไปฝั่งโน้นต่อครับผม อยู่ตรงริมริมสระน้ำครับผม อยู่แถวแถวนี้นะครับ ตรงที่มองเห็นครับผม พรุ่งนี้กะ บอกกันว่าจะไป แถวแถวบริเวณนี้แหละครับ ดูแล้ววันนี้ก็คงไม่เสร็จครับผม เพราะว่าเครื่องมันร้อนครับ เมื่อกี้ก็สปริงก็ยังขาดเลยครับ เพิ่งเปลี่ยนเสร็จครับผมก็เลยมาลุยกันต่อครับผม วันนี้เป็น วันที่สองนะครับผม กับการที่ พวกเราทีมงานพากันทำความสะอาดครับผม
ครับผมส่วนเส้นทางตรงนี้ก็เป็น ผลงานวันแรกของพวกเราครับ ได้พา ทีมงานจัดการพัฒนาตรง หน้าบ้านครับผม เส้นทางตรง จาก มาจากทางบ้านจิกแดกไปบ้านประจิกครับผม เราก็ได้เริ่มทำวันแรกครับผม ทำด้วยใจรักครับผมจิตอาสาครับผมไม่ได้หวังสิ่งใดครับผม